แดดกำลังส่องเนาะ มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาเนาะเข้ามาทักทายสบายดีกันอีกรอบเด้อเนาะสบายดีกันรอบบ่ายเนาะของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกหก เนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็มาพบกับหวานใจอีกเช่นเคยเด้อเนาะกับช่วงของฮานอยเนาะพี่น้องเนาะหวานใจกับบอกล้าสิไลฟ์สดเนาะเพราะว่าย่านบางท่านอาจจะเข้าไปบ่ได้เนาะก็เลยมาเฮ็ดคลิปอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าแบบว่า จังใดแหละจังเนาะจังสอบถามอาจารย์อีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ฮานอยหวานใจ ไลฟ์สดลงไป แต่ว่าเข้าไปเบิ่งไลฟ์สดตัวเองก็ยังบ่ได้เนาะ <laughs> ก็มื้อ มื้อนี้ก็มาให้เป็นแบบว่าเป็น เนาะเฮ็ดเป็นคลิปอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าย้านแบบบางท่านจะเข้าไปเบิ่งไลฟ์สดบ่ได้เนาะคือเพิ่นได้แจ้งทางข้อความอันทางไลน์เนาะว่าเข้าไปเบิ่ง ไลฟ์สดของหวานใจบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ มาให้ เป็นคลิปอีกเช่นเคยเด้อเนาะแล้วจังใดแล้วจังหวานใจก็จังลงไลฟ์สดอีกเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเด้อเนาะเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามไว้นำเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางที่หวานใจได้เอาลงให้เด้อ แล้วก็ฝากบ้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะโอนแท้โอนจริงรับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับท่านใดที่ว่าเข้ามาแล้วเนาะเข้ามาใหม่ๆแบบบ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไปใช้บริการทางร้านมั่งมีหกหกให้กดเข้ามาตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้ได้เลยเนาะตรงคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ หวานใจก็จะวางทางเข้าร้านให้ตรงใต้คลิปเด้อกดเข้าไปทักไลน์หาแอดมินแล้วก็สอบถามได้เลยเนาะว่าอยากจะจับจองในแนวทางไหนก็คือ มีให้บริการทุกๆแนวทางเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เปิดรับกับฮานอยเฉพาะกิจกาชาดสามัคคีเนาะ พิเศษปกติ วี ไอ พี มีครบจบในบ้านหลังเดียวเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วบ่มีคำว่าผิดหวังเนาะเฮงเฮงปังปังกันทุกๆท่านบ่ว่าสิเป็นทั้งแนวทางแล้วก็ร้านที่เราจะซื้อจะจิ้มเนาะคือรับรองความปลอดภัย แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทาง ฮานอยมื้อนี้เนาะอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกหก มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้หนึ่งกับห้าเนาะมื้อนี้หวานใจให้วิ่งหนึ่งกับห้าอีกเด้อเนาะกระเจาะให้ก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเก้าเนาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเก้าเด้อเจาะห้าก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก แล้วก็ห้าเก้าเนาะห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก แล้วก็ห้าเก้าเนาะมื้อนี้หวานใจให้วิ่งหนึ่งกับห้าเด้อกับแนวทางฮานอยเนาะพี่เนาะเข้ามาแล้วบอกว่าท่านจะจิ้มในหน่วยใดก็ขอภาวนาให้มาตัวที่หวานใจได้โจะได้คัดออกมาให้เด้อเนาะเข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกทุกท่านเนาะขอให้ได้ค่ากับข้าวกันในรอบเย็นของวันอาทิตย์เนาะพี่เนาะจะเป็นเสาร์อาทิตย์กะ เฮาก็จะบ่หยุดที่จะได้รับโชคลาภนำกันเด้อเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็ท่านใดที่บ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นำแน่เนาะพี่เนาะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเนาะให้กำลังใจน้องหวานใจกับบ้านมั่งมีหกหกนำเด้อเนาะเข้าไป ใช้บริการเนาะกันได้เนาะพี่น้องเนาะคือรับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ เข้าไปแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากห้องของน้องหวานใจเนาะจะได้แบบว่า ซิดแบบว่าโอนไวทันใจแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากเข้าไปอุดหนุนกันแน่เด้อ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้เนาะทุกทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะเข้ามา ให้กำลังใจหวานใจแล้วก็เข้ามาชมคลิปเนาะ จงโชคดีกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อขอให้แตกทั้งห้าหน่อยเนาะพี่น้องเนาะขอให้ทุกท่านจงโชคดี